วันนี้เราจะมาหักล้างโคตรของเกลือนี้กัน เพราะว่ามันคงยังไม่โผล่หรอก แล้วก็จะไม่โผล่เลยหรือเปล่า ขอกดข้ามไปเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยมีค้างอย่างนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
สีทองมา
เฮ้ย
เหลือจะเชื่อ
เฮ้ย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันใน One Punch Man The Strongest Super Thai นะครับ วันนี้เราก็ได้กลับมานะครับ ดูจากชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วว่าเราจะเอาคลิปนี้มา เป็นเขาเรียกว่ามาเปิดแบบ ได้ขยับเขยื้อนช่องนะฮะ ก็คือตอนนี้เราปล่อยค้างไว้4 เดือนแล้ว ที่หายไปทุกคนไม่ต้องสงสัยครับกับคลิปวิดีโอนี้ก็ <laughs> เพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์สุดๆครับ โอเค เห็นไหมฝัดประกายแสงได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะและเห็นตัวนี้ไหม218 นะครับ ที่ผมหายไปก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าผมหายไป เพราะว่าไปสะสมตั๋วตัวนี้ เพื่อที่จะรอกาโร่วันที่ 15 เดือนหน้า เอ๊ะเดือนนี้สิ มันจะมาแล้วนะครับ และวันนี้แน่นอนเราจะมา เรียกว่าเห็นใบตั๋วเหลืองไหมคือ 189 ใบ วันนี้เราจะมาสุ่มกันเพื่อที่จะลบล้างเกลือในตอนนี้ และเราก็จะไปวันที่ 15 เดือนหน้า และดูนี่ครับ อัปเดตใหม่มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน นี่ครับ เริ่มจากอันนี้ก็เป็นตู้ตั๋วม่วงเราก็จะไม่พูดอะไรมาก ส่วนตู้ตั๋วแดงตอนนี้ ได้เอาตัวละครเก่าๆจากตั๋วดำนะครับ ได้เข้ามาสู่ ตั๋วแดงนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นระดับจำกัดนะครับ มันไม่ได้หายไปนะจำกัดเนี่ยมันก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นSSR อันใหม่ก็ว่าได้นะ ก็คือก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวที่จะเข้ามาก็จะเป็นตัวอย่างเกรู เกโลกิโลนะครับ แล้วก็ซอมบี้แมนวัคซีนแมนฟีนิกซ์แมนโกเคสึเมทัลไนท์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเมทัลแบ็ก เดี๋ยวกระบองเหล็ก เองเป็นเมทัลแบ็กเหรอ ใช่เหรอ อะไรอ่ะ เอ้านี่มันกระบองเหล็กไม่ใช่เหรอ แล้วก็มีโบรอสคิงแล้วก็กาโร่นะครับที่เข้ามานะครับ และก็แถมไม่เป็นครับตัวตู้ตัวเหลืองของเราเนี่ย มันก็มีตัวที่เข้ามาก็ถือว่าไม่เยอะเลยนะ ก็รู้สึกว่าจะเท่าเดิมด้วยซ้ำวันนี้เราจะมาหักล้างโคตรของเกลือนี้เพื่อที่เราจะได้ไปทำคลิปอีกทีวันที่ 15 นะครับผมยังชี้แจงไม่หมดก็คือ มันมีอะไรใหม่เข้ามาบ้างตอนนี้ รู้สึกว่า กลยุทธ์เข้ามาแล้วก็คือการ์ดพวกนี้นะครับ ถือว่าเยี่ยมยอดไปเลยนะฮะเราเข้าไปที่ฝึกฝนเลยครับแล้วเราก็ไปที่หอจันเซี่ยวนะครับ มันก็จะเป็น เขาเรียกว่าด่านลงใหม่นะครับแล้วบอกเลยว่าผมไปเล่นมาละ เห็นด่านพวกนี้ไหมคือ ที่ไม่ขึ้น นะครับ ไประดับ 2 3 4 เพราะว่าผมไม่มีตัวคอหลักอย่าง เขาเรียกว่าเกริวกันชุบเนาะมันก็เลยทำให้ผมไม่สามารถผ่านได้เพราะแม่งยากจริงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้มันเสียเวลามากเกินไปนะฮะ ไป เราไปเริ่มสุ่ม10ใบแรกเลยครับ10ใบแรกผมจะขอข้ามนะฮะจนกว่าจะถึง80ใบนะครับประมาณ70ใบและ80ผมก็จะไม่กดข้ามเนาะ อันนี้มาแน่นอนครับกดข้ามไปเลย วันนี้เราจะได้ตัวดีหรือเปล่า ไปเลยซาตามะ ขอข้ามไปก่อน โอ้ยเอ้ยได้ตัวอย่าง ตัวอะไรวะ
อย่างนี้
ตัวสเน็กอย่างสเน็กมาเลยนะครับผมนะเราไปเริ่มตัวถัดไปแล้วครับกดข้ามเลยโอ้โหแต่ตู้ตัวเหลืองผมไม่ค่อยคิดอะไรมากแค่เรามาหักล้างเกลือแค่นั้นเอง ได้ตัวอะไรมามั่งก็ได้ตัวซ้ำๆนะโอ้โหได้ระดับ N กับระดับ R เนาะ ถือว่าเยี่ยมเลย20ใบผ่านไปแล้วครับ30ใบ มันจะเป็นยังไง ไปเลยไซตามะ โอ้โหตัวระดับ SR โผล่มาเป็น เจ้าตัวเอ้ยโผล่มาหน้ากากหวานด้วยถือว่า2ตาติดเนาะ ถือว่าโชคดีไหมมันก็ไม่ได้โชคดีเพราะผมไม่ได้ต้องการนะไป เปลี่ยนไปเป็นเศษเอานะครับผมไป รอบที่เท่าไหร่ละ40ใบ40ใบตานี้ผมขอไม่กดข้ามขอต่อยเลยแล้วกันเผื่อมันมีของดีๆ เผื่อได้ลุ้นบ้างครับ ต่อยเข้าไปแล้วครับยังไงครับสีอะไรมาจ้าเลยครับผม เกลือแน่นอนโอ้โหได้ตัวมาซ้ำเหลือเกิน ตัวต่อไป50ใบขอกดข้ามไปเลยก็แล้วกันเพราะว่ามันคงยังไม่โผล่หรอกแล้วก็จะไม่โผล่เลยหรือเปล่า ขอกดข้ามไปเลยนะ เฮ้ยมีค้างอย่างนี้ เฮ้ยสีทองมา 50ใบนี่กำลังทำทดสอบความสามารถในการต่อสู้แบบ AI เฮ้ยตัวนี้ผมไม่คุ้น
เฮ้ยอะตอมิกแน่นอนเลย
ใช่เหรอโอ้ย
เฮ้ย
แล้วโชคดีครับได้ไซบอท
เฮ้ย
GC เฮ้ย เหลือจะเชื่อ50ใบ
เฮ้ย
โอ้โห มาต่อกันที่60ใบเลยครับแบบนี้เริ่มดีขึ้นเลยนะ เอ้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับสีทองหรือเปล่า สีทองหรือเปล่าเกลือแน่ๆฮะ
โอ้ไม่มีเลยนะ โผล่มาแล้วก็หายไปเลยเหรอ โอ้โหได้อย่างตัวนั้นนะผมเคยอยากจะได้มันนะฮะแต่ผมกดข้ามไปเลย อันนี้รอบ70ใบนะก็กดข้าม อยู่ดีๆก็โผล่มามายังไงไม่มานะฮะโอ้โหได้เกลือยาวแน่เลยกู มากันต่อที่80ใบครั้งนี้ขอต่อย เผื่อจะเป็นลางดี ใส่ตมะต่อยไป80ใบ เปี้ยง แล้วยังไงครับ
อะไรกันมาเฮ้ย
ได้ระดับสีม่วงมา โอ้โห แล้วโอ้โหหน้าฉากหลังให้โหลดด้วย
มานะ
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ จงคำราม โอ้โห ตัวหอกหน่อไม้ อ๋อ ตัวอะไรนะ เอ้ย สติงเกอร์ ผมไม่ค่อยได้จำคำพูดของตัวละครมากเท่าไหร่ และตัวนี้โผล่มาเป็นยังไง
เออ
เริ่มสำรวจเถอะ โอ้โห ตัวนี้ ใช่ครับ สปริงมาสเต แม่ง สติงเกอร์กับสปริงมาสเต ผ่านไปแล้วก็ 80 ไป เราต่อกันเลยที่ 90 ไป เฮ้ย ถือว่าได้ดีนะ ตัวนั้นเป็นตัวที่ผมอยากจะได้นะ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ต่อยไปเลย
เฮ้ย
ไหน
ได้ S S
โอ้โห ในระดับนี้
R ได้ S R เฉยๆ
ในระดับ SR เป็นตัวอะไรครับ ฉันขำไม่ออกหรอกนะ โอ้โหย
หน้ากาก
โอ้โหย มาทำไม สมายแมน อย่างน้อยได้ตัวหน้ากากหวานมา มันก็ยังดีไง
มาแล้วครับ99ใบนะครับ
เดี๋ยว ตอนนี้กี่ใบแล้วนะ น่าจะ100ใบ อันนี้น่าจะเป็นตาที่100ใบแล้ว โอ้โห ถือว่าดีเลย ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า ขอกดข้ามไปแล้วก็แล้วกัน เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะโผล่แบบโผล่ไหมโผล่ไหม ไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียว เงียบ 100ใบผ่านไปแล้วเหลืออีก80ใบ มาร่วมลุ้นรับกันเลย ไป กดข้ามไปเลย
โย
มาตอนนี้ผมขอกดต่อยเลยแล้วกัน 180กว่าใบที่เราสะสมกันมา แต่คนอื่นเขาสะสมเป็นพันแล้วล่ะ แต่พวกผมมาเปิดเล่นต้องไหน
โอ้ย
Why are you running?
ได้ถึง 2 อันเลยฮะ
โอ้
อะไรอะแชมป์ในวันนี้แสดงถึงความหมายของการ ส่งต่อ โอ้โห ได้ ซาสึกิ หรือว่า ตัว
เฮ้ย
ไม่มีฉันอยู่ ไม่ไหวจริงๆสินะ เฮ้ย
地獄の吹
ฟูบุกิ
มีแล้ว
มีแล้ว <laughs> ไปกันต่ออีกที่
10 ใบสุดท้าย
10 ใบสุดท้าย 180 ใบของเราหมดละ มีอะไรโผล่มาไหม
ขอโชคหน่อย
อย่างนี้ต่อยแรง
สีเหลือง
ไม่มาว่ะ <laughs> วันนี้ได้แค่ตัวเดียวเองเหรอ โอ้โห รู้หรือไม่ว่าฮีโร่จะเล่นไม้ไหนกับศัตรู
เอ
เฮ้
้
ย อันนี้เป็นตัว
ย
ไอ้นี่แทงท็อปมังสาวิรัตเฮ้ย ถือว่าคอที่จะเข้ามาใหม่นี่ก็คืออัศวินขับเคลื่อนนะ โอ้โห ตัวนี้ผมก็ต้องการอยู่พอดี เหลือไอ้ตัวแดงนะสิ เอาตัวแดงผมขอเก็บไว้ก่อนนะ ผมขอไว้ล้างเกลือวันที่ 15 อีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน ถือว่าวันนี้เราได้อย่างตัว ไซบอทตัวนี้มา โอ้โห ไซบอท G4 โอ้โห ได้ตัวเดียวเองนะ โอ้โห แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปปั้นเขาอีกทีนึง เพราะผมจะเอามาเปลี่ยนกับตัวไหนดีนะ เอามาเปลี่ยนกับ ตัวนี้ก็แล้วกันหน้ากากหวานนะ ผมคิดว่าตัวไซบอร์กน่าจะไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีก็อยากได้นะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีวันที่ 15 นะ อันนี้ผมแค่ออกมาขับเคลื่อนเฉยๆนะฮะ โอเค ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย กรู